สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการJG Dragon กูลืมชื่อรายการตัวเองนะ เพิ่งเปลี่ยนไม่นาน โอเคครับนี่ผมอยู่กับเกม Minecraft นี่ครับ 0.11.0 อะไร Alpha Build 14 นะครับ วันเราจะมาดูกันว่ามีอะไรใหม่เข้ามาโอ้ย อะไรนี่ Ender End Stone Ender Stone หรือ End Stone เห็นในกลุ่มที่ผมอยู่ มันเขาบอกเขาโพสต์กันว่า มันสามารถไปโลก Ender ได้ แต่ว่าผมยังหาดวงตา Ender ไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวไปช่วยกันหาดู อยู่ไหนว่าดวงตา Ender นี่ ผมขอเปิดอันนี้ไว้นะครับ ผมจะดูเวลา อยู่ไหนวะ แล้วงั้นเราลองเสก Enderman มาฆ่าดู มีดาบเพชร มีดาบทองด้วย หยุดไอสัตว์ หยุดไอเหี้ย หาย มา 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 โอ้ย ไม่ได้ครับอุ้ย snowball อัปเดตใหม่มี snowball ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆวับ วับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เห็นเขาบอกมันมีแมวป่าด้วย นี่ ไอ้นั้นสลาม เย็ดเค มีด้วยเย็ดเคโอตาคุโอตาคุโอตาคุไอ้สัตว์ มีกันเหล่า ไอ้เหี้ยเย็ดเค เถื่อนอุบาทจิตสัตว์ ขอโทษนะครับที่พูดหยาบ เพื่อความบันเทิงของคลิปนะครับ และผมรีวิวเพียงแค่นี้ ขอจบคลิปเพียงนี้อย่ากดติดตาม ไลค์และแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ